สวัสดีครับผมก่อนที่จะมาชมคลิปนะผมขอขอบคุณยอดโดเนทนะผมคุณจุธามณีนะผม จำนวนเงิน 155 บาทจุด31 สตางค์นะผมขอขอบคุณมากๆนะผมโดเนทมาวันที่ 22 นะผมเวลา 3 ทุ่ม 42 นะครับผมขอขอบคุณคุณจุธามณีนะผมสำหรับโดเนทมา 155 บาทจุด31 สตางค์นะผม ขอบคุณมากๆครับผมไปชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับผม รถใครมา รถใครไอพี
หนีให้หน่อยหนีให้หน่อยกว่าอาร์ตเปิด
โอ้ยังไม่ติด
หนีให้หน่อยครับกว่าอาร์ตเปิด
มาแล้ว
ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลยออกเลย
เอาเบิดมา
ไปเลยไปเลย อาร์ตเปิดให้ลุงวิ่งก่อน เยี่ยมกูมาซ้อมเฟซให้มึงเนาะ ไป ทิ้งยาอย่างเร่งด่วนเลย
ไม่ทิ้งไม่ทิ้งเรามอบเลยตอนนี้ไม่ทิ้งละมอบอย่างเดียว
ระเบิด
เดี๋ยวลุงรับเอง ไม่อยากทิ้งละเอ้าทำไมลอยอย่างงี้วะ
ลองดูลอง
ลองดูไง เกม
อย่ามอบเลยลุก
ไม่เกมคือเกม ต้องเจอพีมอเตอร์เวย์
มีมอเตอร์เวย์หรือเปล่า
แตกสามรีบลงนะ
รู้จักทีมอเตอร์เวย์ไหม
<laughs> ตำรวจลง
ลงเป็นหนึ่ง
ลงไปหนึ่ง <laughs> ลงไปหนึ่ง
ลองดู
แตกสี่รีบลงนะ
อย่าบอกนะคิดว่ารอดไอ้เหี้ย
รอดบ้าตามตูดมันอะ ไอ้หลวดตามมา ไปรีบไปรีบไป
เอาหลอดคว่ำหลอดคว่ำแต่ทำไมหลอดไม่เบิด
เออรีบไป
หลอดไม่ระเบิดวะ
เดี๋ยวควันดำไปอ่ะ ขึ้น เราต้องมอเตอร์เวย์อีกทีนึง
พังแล้ว
ซ่อมดิซ่อม ไอ้หลวดก็ซ่อมไว้ไอ้หลวดก็ซ่อม
อ่อนให้หน่อยก็ดีนะ มาสองคันเลยไม่ได้ ไป เขาไม่ซ่อมแล้วนะ
ไม่รู้
ก็ไม่ซ่อมเลยเว้ย
เขามีสองคัน
เออ
นี่มาแล้วคันหนึ่ง
กูจะเหินให้ระเบิดเลย แล้วก็ต้องมีสักคันนะที่ตามกู มาว่ะลุงอัดเบิดมาว่ะ
ไม่เป็นไรเกมไม่เป็นไรหนุกหนาน คิดมาก เน้นสนุกอย่างเดียวเรา
เฮ้ย ไอ้เชี่ยมึงไปซ่อมมาตอนไหนวะ
<laughs>
อ่า มาแล้วลุง
ยังหรอก รีบไปเถอะนะอยู่หน้าสอนอด้วย ลงอุโมงค์ลงอุโมงค์ แล้วขับไปอุโมงค์ไปข้างหลัง เฮ้ยไปทางนี้เลยเหรอเออไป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 ขับเอง จอดแอบจอดแอบจอดแอบข้างหลังได้ป่ะเออไอ้ซอกน่ะแอบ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 ได้ป่ะไม่มิด
เอาลุง
มันในนี่มันบั๊ก
อ้าวรอดเลย
ไม่แน่ไม่แน่มันกำลังหาอยู่
รอดจากตรงนั้น
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เอ้าซ่อมไม่เสร็จอ่ะ
อ้าว
เอาซ่อมไปแล้วนะ
อ้าว
เฮ้ยหรือว่าซ่อมสองเปลืองกล่องก้อมสองอันเลย โคตรเปลืองกล่องซ่อมอ่ะ
ของซ่อมบัก
เออ เปลืองกล่องซ่อมฟรี
แจ้งแอดมินก็ได้
ปล่อยมันปล่อยมันไป
เอารอดเว้ย
เออรอดเฉย
เฮียไม่เกมว่ะ
ไม่ใช่รอดเฉย
อุ้ยเฮีย เอาก่อนเลย
หนึ่งล้อก่อนเลยไง <laughs>
อย่างยาก
ได้เหรอยางแตก เข้าไอ้เหี้ย ตำรวจก็ดิ้น
นี่เหมือนปลาเลย
<laughs>
พายุ คุณลงโปงลงนะ
ลองดู
ต้องขึ้นแหละตอนเนี้ย
โอ้โหเหี้ยเกือบขึ้น ไปไหมตรงไปไหมแตกสี่ยัง
ลุงขอซ่อม ขอซ่อม
เอ้ยทำไมตำรวจเพิ่งมาล็อกวะ
เอาลุงของซ่อมเลย
อ้าวเทปตั้งนานแล้ว
ลุงเทรดเป็นเงินแดงไหมผมเนี่ย
ใช่เหรอ
<laughs>
เทปกลับมา
ไม่เด็กกลับมาก็โดนดิ
ใช่ลุงโทรเงินแดงตอนไหนวะ
ไม่รู้
เทไปบาทหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่เจอบัง
เหี้ยโคตรหลอน
เฮ้ยแม่งนะที่เปิดไอ้สัตว์แม่งยิงแม่นไปว่ะ
ไหนวะทางรอดไม่มีเลยทีนี้
มีลุงมี ต้องรอด
ดีนะโดนเงินแดงโดนน้อย
มันต้องรอด
เฮ้ยขึ้นอ้าวเชี่ยไม่รอด เฮ้ยแต่มันต้องขึ้นด้วย
จริง จริงอะมันต้อง
ที่จริงมันต้องขึ้นด้วย ไปเลยเร็ว เฮ้ยที่จริงมันต้องขึ้นด้วยเมื่อกี้ทำไมไม่ขึ้นวะ
มันเชี่ยเกินไปวะลุง
ไม่เมื่อกี้มันต้องขึ้นด้วยแต่ติดโอ้โห
ผมซ้อม เอาเข้าใจวะลุง เพิ่งแตกนะเมื่อกี้ตอนอยู่ไฮเวย์อะ
เยอะ คือเกมเมื่อเกมมันไม่ต้องเครียด
กูแตกแล้วไอ้สัตว์มึงก็อย่ายิงแม่นเยอะ แค่แม่งแค่จะไม่เล่นกับมึงอยู่แล้ว ปาเบิดอะชอบมึง ชอบเลยก่อน
โอ้ เออแบบเจอเหิน โอ้เหี้ยกระแทกงี้พังเลยดิ
เอ้า
ไป
แบตเตอรี่ ตามมาหนึ่งดิ
ไปดิเดี๋ยวเขาก็ยิงโอ้โห เขาเห็นลุงกระตุกไง ชิบหายละ
ไอ้เหี้ย
3 คัน
อ้อดู โอ้ยเหี้ยสัตว์สนามรบหรือเปล่าเนี่ยเหี้ย
เฮ้ยอย่าด่า
เกินสนามรบ จริงๆลุงสนามรบจริง
โอ้ตำรวจเพียบเลย เอามาเล่นเฟิร์สแล้วเว้ย
ไปได้ ไปได้
ไม่รู้ เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ถอยหลังให้ก่อนถอยหลังให้ก่อน
อย่าติดเล่นเยอะใจเย็น
ต้องเอาสักตัวอะไรเหี้ย เอาที่สัตว์ถ้าขึ้นไม่ได้รอบนี้กูไม่เอาละ มีเดลต้า
ตรงเป๊ะขึ้นไหวไหมโอ้ยความเร็วความแรงไม่พอ ความเร็วมันไม่พอเว้ยเมื่อกี้
ดูดิดูดิอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เพราะว่าเราพังเยอะ
อีกตัวหนึ่งเว้ย เดี๋ยวมึงเจอที่แอบกู มึงหนีเข้าไปในกีบเมฆปะ
ฮะไม่ทันเดี๋ยวมันติดตามมาติด ไม่มันยิงไม่โดนยางกันเลยอะ
ยิงว่าลุงอาเบิร์ตลุงยิงไปเลี้ยวใหม่
โดนยาง
ยัง
โอ้ยรถแดงแป๊ดเลยเมื่อกี้มันยิงอ่ะสองทีอ่ะ นั่นแตก
โด
แตกไหม
นยางเดิมโดนยางเดิม
แต่ของลุงมันยังไม่ขึ้นแตกอ่ะโอ้โหโคตรช้า เฮ้ยโหโชว์สักทีเถอะบอ นี่สักทีเถอะบออ่ะตำรวจละ <laughs> ไอ้เหี้ยก็จี้รถพังเหรอวะไอ้พี่พัง ชิบหายต้องซ่อม โอ้โหใครตามมาวะ
เออ
<laughs>
อืม
ทำ
ต้องตามไปปลาแล้วก็ได้ตัวแรก แต่จะเอาอะไร
ปลดล็อกรถด้วยนะฮะ
มึงปลดล็อกแล้วนะ แล้วหนึ่งเจอกัน
โคตรหาเมื่อกี้
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ถึง
อืม
ความเกรียน
อืมอืม
สัตว์เรียวดีอ่ะ
แล้วถ้าไม่หลุดอ่ะ
มึงจะได้รู้ถึงความ
ทิ้งทันเหรอถ้าความระเบิดก็ทิ้งไม่ทันแล้วนะ
การที่ว่ากูเลี้ยวอย่างนี้
โอ้ยเขียนล้อลงพอดี
กูซึ้งไอ้เหี้ยลงมาไม่ได้ ไอ้สัตว์ยังลงมาอีกนะมึงเนี่ย
อ้าว อีกคันหนึ่งมาดักโอ้โหแม่งดักกันเลยอ่ะ
จริง ความรัก โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์มึงโดดได้ไงวะ เนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยกูนึกว่ากบแล้วล่ะ
<laughs> คำพูด รถพังว่ะ
รู้จักเพย์เดย์เมื่อวันปะ
รถละพังอ่ะพี่ลงไปก็พังแล้ว อ้าวลงสวยงี้ไม่พัง อ้าวตำรวจคว่ำควันดำปี
มันไม่ระเบิดเลย
ยังไม่ดำนี่หว่าเฮ้ยนึกว่ารถพังระวังเสาระวังเสา ต้องประคองให้ดี
ลุงรถมันบั๊กปะวะผมว่ารถบั๊กแน่
ไม่รู้อ่ะ
ไม่อะไรมันจะถึกขนาดนั้นน่ะ มันไม่ถึกขนาดนั้นแล้วมั้งลุง
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเราจับได้เดี๋ยวเราก็รู้ว่ารถมันแดงเปล่า เพราะว่าลงมาคว่ำขนาดนั้นนะมันต้องแดงบ้างแล้ว
อืม
พังเลยพี่ เอ้าตำรวจอยู่ข้างบนซ่อมดิ
มามาซ่อมมา มึงซ่อมไหมน่ะ
ไอพี่มันยิงไอพี่ลบหมอบดิไอพี่เอ้าหมอบหมอบ
ยิงลุงไง
เร็ว
โดนก็แปะไปที
ถอยหลังถอยหลังพี่ถอยหลัง เออถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เออลงหลัง ลงหลังเลย
ลงเลยเหรอ
เอ้าเชี่ยเอ้ยมึงทำงี้อีกไอพี่เอ้ยมึง พี่จะลงก็น่าลงไปเลย พี่เอ้ย
เฮ้ยสุดยอดยอด
ทีหลังจะลงก็ลงไปเลยอย่าแบบก้ำก้ำกึ่ง
ฟังไกล รถมึงต่ำขนาดนี้ถ้ามึงเหินมาตามกูได้ กูก็ว่ามึงเกินไปแล้วนะเอาบอกให้
กลับมาแล้วมันควันดำยัง
ดำมาลุง มา
มาไหม
ตกครับลุง
เฮ้ยอยู่ข้างบนด้วย มันมองอยู่มันจอดมองอยู่มันให้อีกคันหนึ่งไล่แทนแล้ว มันเห็นเราอยู่ จอดไม่ได้มันเห็นอยู่
มาไกลขนาดนี้แล้ว ก็แปะแล้ว
<laughs> ไม่แน่ด้วยมันตามมาอยู่
แปะ